สวัสดีทุกท่านมาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธินะ วันนี้เราก็จะขี่ซาเล้งไปแต่ว่า ยังไงล่ะนี่ นอนอึงลืงอยู่นี่ มันรู้ไอ้หมอนี่นะทุกทีมันก็ไม่ได้นอนแบบนี้ วันนี้จะขี่ซาเล้งไปปุ๊บมันนอนรอเลย นั่นนะนั่นนะนั่นนะมันเหยียดแข้งเหยียดขาเลย อืม หนูก็จะไปเหรอคะ อ่าถึงแล้ว ถึงจุดหมายปลายทาง เออพอนั้นไหนก็บ่นนะเสร็จนะ ไปน้ำมะเสร็จ ยังไง ไม่ยอมลงจากรถ อ้าวถึงแล้วลงจากรถเอาลงไปแล้วลงไป เอานะลงนะ ลงนะลงไปแล้ว
ลงไปอยู่ไกลหน้าไอ้นอกเลย
ลงไป อืมบายบายลง บายบาย
เธอลำลืมลำไรละ
บายบายจะไปด้วยเหรอ ฮะหนูก็อยากไปเหรอขึ้นรถไหม อยู่บ้านนะมันหนูเป็นหมานะหนูไปด้วยไม่ได้โอ้โอ้ร้องไห้โอ้ น้ำตาซึม มันมอง มันอยากไปด้วย ได้แต่มอง แต่ว่ามือต่อไม่ได้ มองเธอเดินจากไป เป็นของเขา เราก็เดินทางด้วยรถซาเล้งคือเก่าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ้าเข้ากุสุมานเดี๋ยวค่อยแวะไปถามร้านแบตเตอรี่นะ ว่ามือสองเนี่ยเขาขายเท่าไหร่ เออ ขี่รถซาเล้งก็ จะเสียงดังนิดนึงนะท่าน เสียงดังไม่พอเปลืองน้ำมันได้ป่ะนี่เลย น้ำมันรถเราก็ มีอยู่ประมาณเต็มถังนะท่าน ตอนนี้มีเต็มถัง รอลุ้นกัน ว่าเต็มถังเนี่ยมันสิเหลืออยู่เท่าไหร่ ไปกลับ เออ ตอนนี้เราก็วิ่งไปที่ร้านวัสดุก่อสร้างนะท่าน ไปซื้อน็อตนะฮะวันนี้จะ ยิงไม่ฝาก่อน เออเพราะว่าวัน วันศุกร์นี้คุณพ่อจะทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ จะต้องได้นอน สามวันนะท่าน อ่านอนสามวัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้อง ขึ้นบ้านใหม่นะต้องมีฝาบ้านก่อนนะท่าน เดี๋ยวเขาแอบส่องดู เดี๋ยวจะมีผู้สาวมาข่มขืนคนนี้ ใจผมก็อยากจะติดประตูเลยนะแต่ว่าวันนี้จะเร่ง เร่งยิงไม่ฝาให้มันได้ครึ่งหนึ่งก่อน
วันนี้วันพุธพฤหัสวันศุกร์ก็ติดโทรก็ได้ตอนเย็น
ประตูเนี่ยอาจจะติดข้างหน้ากับข้างหลังก่อน ในห้องเอาไว้ที่หลัง เราก็ไป ซื้อน็อตก่อนนะท่าน น็อตมันมีแล้วสามถุงนะแต่มันน่าจะไม่พอ นี่ข้อเสียของรถซาเล้งพี่น้องเฮ้ย เวลาขึ้นเนินมัน ไม่ค่อยมีแรง ถ้าเป็นรถไฟฟ้านี่จวดแล้วนี่ ขึ้นเนินเนี่ยไม่ได้เอื่อยๆแบบนี้ ถ้าเป็นรถ มอไซค์มันต้องรอรอบ รอรอบก่อน ถ้าเป็นไฟฟ้ามันไม่ต้องรอรอบบิดปุ๊บมันไปเลย เออ เอาโอเคทุกท่านฝากไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ